बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं
พระดาบสหัวเราะแล้วร้องไห้
गच्छामि।
บอกให้หลานชายบวชรอพระพุทธเจ้า แลพระดาบสนั้นได้ปัญจอภิญญาและอัฏฐสมาบัติฌาน ระลึกได้ซึ่งชาติ 80 กัป คือในอดีต 40 กัป ในอนาคต 40 กัป พิจารณาเห็นพระลักษณะแห่งพระโพธิสัตว์บริบูรณ์ ก็ทราบว่าจะได้ตรัสเป็นพระสัพพัญญูโดยแท้ จึงดำริว่าพระราชกุมารนี้เป็นอัจฉริยมนุษย์ ก็แย้มโอษฐ์สำรวล แล้วพิจารณาว่าอาตมะนี้จะได้เห็นเมื่อได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าหรือจะมิได้เห็นประการใด ก็ทราบเหตุว่าจะมิได้ทันเห็นจะกระทำการกิริยาเสียก่อน แล้วจะขึ้นไปบังเกิดในอรูปภพ แม้ถึงพระพุทธเจ้าได้ตรัสสักร้อยพระองค์พันพระองค์ ก็มิอาจโปรดอาตมะได้ แลอาตมะได้เห็นพระมหาบุรุษเป็นมหัศจรรย์ดังนี้ และชีวิตอาตมาบ่มิได้อยู่ทันเห็นเมื่อได้ตรัสเป็นพระสัพพัญญูเจ้านั้น ได้ชื่อว่าเสื่อมสูญจากอุดมลาภ คือมรรคผล และพระอมตะมหานิพพานเสียดายนัก ดำริดังนี้แล้วก็ร้องไห้ ชนทั้งหลายเห็นดังนั้นจึงถามว่า พระผู้เป็นเจ้าหัวเราะแล้วกลับร้องไห้ เห็นอันตรายสิ่งใดจะมีแก่พระลูกเจ้าหรือประการใด พระดาบสก็บอกเหมือนดำริแต่หลัง แล้วแถลงเหตุทั้งสองนั้นแก่บรมกษัตริย์ ให้ทรงทราบ แล้วดำริสืบไปว่า แต่บรรดาญาติของอาตมาผู้ใดจะได้เห็นเมื่อได้ตรัสบ้าง พิจารณาก็ทราบว่า นาลกะผู้เป็นนัดดาของอาตมะนั้นจะได้เห็นเมื่อได้ตรัสเป็นพระสัพพัญญูจึงออกจากราชนิเวศตรงไปสู่เคหสถานแห่งกนิษฐาภคินีแล้วเรียกนาลกะผู้หลานมาสั่งว่าราชบุรุษแห่งพระเจ้าสุโธทนะมหาราชมีบุญมากกอบด้วยทวัตดึงสมหาปุริสลักษณะเป็นองค์พุทธางกูลเมื่อพระชนมายุล่วงไปได้35พระพรรษาแล้วจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า เจ้าจะได้ทันเห็นพระองค์จงบรรพชาอยู่คอยท่าตั้งแต่วันนี้ไปเถิด ฝ่ายนาลกะผู้เป็นนัดดาบังเกิดในตระกูลอันมีทรัพย์ถึง87โกฏเป็นภัพพบุคคลมีกุศลสั่งสมมามากเมื่อได้สดับคำพระดาบสจึงดำริว่าพระผู้เป็นเจ้าเป็นลุงซึ่งจะมาสั่งสอนให้ประกอบในสิ่งอันมิได้เป็นประโยชน์นั้นมิได้มีโอวาทอันนี้เป็นประโยชน์โดยแท้จึงรับคำพระดาบสว่าสาธุ แล้วให้ไปซื้อมาซึ่งผ้ากาสาวพัสกับปาดดินแต่ร้านตลาดในขณะนั้นก็โกนผมแลหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสบรรพชาอุทิศเฉพาะพระมหาสัตว์กล่าวว่าท่านผู้ใดเป็นอุดมบุคคลในโลกข้าพเจ้าขอบรรพชาเฉพาะสำนักท่านผู้นั้นแล้วบ่ายหน้าสู่ทิศซึ่งพระมหาสัตว์สถิตถวายนมัสการด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วเอาบาตรใส่ในสถกสะพายขึ้นเหนือบ่าออกจากเคหสถานไปสู่ป่าหิมพานต์เจริญสมณธรรมอยู่ในที่นั้น
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।